ภาตโร วาสวัสเสเต อิทิมันโต ยสัสสิโน กาลกัญชามหาภิสมา อสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิติจะ ปหาลโทนะมุจิสหะ สตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกา สันนหิตวะภลิงเสนังลหุพัทธ มุปาคมุงสามโยธานิภัททันเต ภิกขุนังสา มิติงวนัง อาโปจะเทวะปฐวีจะเตโชวาโยจะทาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะ ยะสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะกายสัพเพนะนันตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวทูจะเทวาสหลีจะอาสัมมาจะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันดามาคูปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทรวหกาวสุนังวสโวเสโตโสภคาปุรินทโต ทัสเสเตทัสทากายสัพเพนนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อัตถาคูสหภูเทวาชลมขิสิขาริวาอาริตกาจโรชาจาอุมา ปุปะนิพาสิโนอ วรุณาสหธรรมจะอจุตาจาเนชกาสุเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโน ทัสเสเตตัสทากายสัพเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสตมากิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาตาคูหารโยเทวาเยจโลหิต ตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวาย ยสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายสัพเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุหาอรุณาอาคูเทเวขนัสสาสหะ โอทาตะไคหาพมุขาอาคูเทววิจักนาสะ ธรรมตาหารัคชาส มิสกาจยสัสสิโนทานายังอาคาปชโนโยทิสาอภิวสติ ทัสเสเตตัสทากายสัพเพนนาสวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมธัมมนาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตกาจยสัสสิโน สัมพิตการามเสตาโชติมานาจะอาสวานิมา นาลติโนอาคูอัตคูปาละนิมิตา ทัสเสเตตัสทากายสัพเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมธัมมนาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สัตเตเต เทวนิกายสัพเพนนัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยจะทิสาสหะปวุ ทชาติมคีลังโอคตินะมนาสวังทักเขโมคะตะลัง นาคังจันทังวะอาสิตาสิตังสุพรหมาปาลมโตจะ ปุตตะอิทิมโตสหสันนังกุมารโลติโสจะโสภคาสมิติงวนังสหสพรัมมะโลกานัง มหาพรหมาภิติฏฐติ อุปปันโน ชุติมันโต ภิสมกายโย ยาสสิโส ทัสเสถะอิสราอาคูปัจเจกะวสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคา หาริโตปริวาริโตเจจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวจะพมะเก มาลเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสามันทิยัง เอถะคันหทะ พันธะ ลาเคนะพันธมัตุโวสมันตาปริวาเรตามาโวมุจิตาโกจินัง อิติตัฏฐมหาเสโน กันหาเสนังอเปสเยปานินา ตาลามหัจจะสลังกตวานาเพระวัง ยถาภวุสโกเมโกฐานะยันโตสวิชโก ตถาโสปัจจุทาวติสกุตโธอาสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายาวะวะกิตวานาจกุมาตโตอมันตยิสัตตาสาวเกสัสเนระเต มาลเสนาอภิกันตเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตปมะกะโลสุตวะพุทธศาสนัง วิตาละเกหิปกามุงเนสังโลมปิอินชยงสัพเพวิชิตสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูติหิสาวกาเตชเนสุตาติ อเสวนาจะพลานังปฏิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคนุตมัง ปฏิรูปัสสะเทวสโวสะ ปุเพจากตุกตปุญญาตา อัตตสัมมาปณิธิจะเอตมังคนุตมัง พาหุสัจจัญจะสิปัญจวินโยจะสุสิขิโตภะ สุภาสิตาจะยาวจาเอตมังคนุตมังมาตาปิตุปทานัง ปุตตะทารัสสะสังคโหอัน นาคุลาจักกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธัมมัจจริยาจะ ยาตกานันจะสังคโหอันนะ วัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง อารติวิรติปปามัชฌปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุ เอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสัตุถี จักตัญญุตากาลากะเล นะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวังจะสตะ สัมมานานันจะทัสนัง กาเลนะธัมมัสสกัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพรัมมจริยัญจะ หาริยสัจจานะทัสนัง <coughs> นิพพา นะสัจฉิกิริยาจะ เอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตัง ยัสสานะกัมปติอาโสกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสา นิกัตวานะสัพพทะ มาปาราชิตาสัพพทาโสทิงคชันติเตนตันเตสังมังคลมุตตมันติ ยังกิญจิ วิตตัง อิธะวา หุรังวา สักเกสุ วายัง รัตนัง ปะณีตัง นะ โน สะมัง อัตถิ ตถาคะเตนะ อิทัมปิ พุทธัง พุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ขะยัง วิราคัง อะมะนะตัง อะปะ อะปะนี ปะณีตัง ยะทัชชะคา สักยะมุนี สัมมาหิโตนะ เตนะ ธัมเมนะ สามัตถิกิญจิ อิทัมปิ ธัมเม รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ยังพุทธเสฏโฐ ปะริวัณณเย สุจิง สมาธิ มานันตะริกัญญะมาหุ สมาธินา เตนะ สโม นะวิชชติ อิทัมปิ ธัมเม รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ เยปุคคะลา อัฏฐะสตัง ปะสัฏฐา จัตตาริ เอตานิ ยุคานิ โหติ เต ทักขิเณยยา สุขตะ สุขะตัสสะ สาวกา เอ เอเตสุ ทินนานิ มหาผลานิ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ เยสุปปยุตตามนสา ทันเหนะ นิกามิโน โคตมะสาสนัมหิ เตปฏิปตา อะมะตังวิไคหะ ลัทธามุทานิพุติง ภุญชมานา อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ขีณัง ปุราณัง นะวัง นัตถิสัมภวัง วิรัตตะจิตตายะติเก ภวัสมิง เตขีณปีชาวิ อวิรุฬหิฉันทานิพพันติ ธีรายถายัมปทีโป อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ อัตตหะเวชิตัง เสยโย ยาจยัง อิปรา <coughs> ปชา อัตตทันตัสสะโพสัสสะนิจจัง สัญญา สัญญาตจาริโน เนวเทโวนะคันตโปนะมาโรสหพมุนาชิตัง อปรชิตัง กยิลาตถารูปสะชันตุโน ภสิตามิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสะอรหัตสัมมาสัมพุทธเทนะ เหถตุมเหมาอนุสะเวนะมา ปลัมปรมายมาอิติกิริยมา ปิตกสัมปทาเนนะมาตกะเหตุมานยะคะเหนะมาอากาปะ อาการะปาริวิตเกนะมานิ ทิฏฐินิชานะขันติยามาปัปปรูปัตตายมา สัมมโนโนคารุยะถาตุเมเหอัตนาวะชเนยถาอิเมธัมมากุสลา อิเมธัมมาอนาวชาอิเมธัมมาสาวชาอิเมธัมมาวิญญูกรหิตา อิเมธัมมาสมัตถาสมาธินาอาหิตายะทุขายะสังวัตันติยถาตุเมเหปะชะเหยถา ยะถาตุมเห อัตตนาวะชาเนยถาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนาวชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสถาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาอิทา หิตายะสุขายะสังวัตันติอัฏฐตุเมเห อุปสัมปัชชะวิหะเลยถาติ อุปนียติชีวิตมัปปมายุง ชะรูปนิสสะ นะสันติตานะเอตังมะยังมะระเนปิกามาโนปุญญานิกายากายิราธาสุขาวหานิอุปนียติชีวิตมัปปมายังชะรูปนิสสะนะสันติตานะเอตังมะยังมะระเนปิกามาโน โลกามิสังปะชะเหสันติเปโก โยทะกายเยนะ สังยโมวาจายะอุทะเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวะมาโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหะเว รักขติธัมมะจาริงธัมโมสุจินโนสุขาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนทุกขติง คัจฉติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติ ยัตถาปัญญายปัสสติอาถานิพินติทุกขีเอสมะโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินติทุกขีเอสมะโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินติทุกขีเอสมะโควิสุทธิยาอปันนะกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุตกิกา เอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปันนกังพาหู เวสรนังยันติปัปปะปัปปตานิวนานิจะ อารามรุขเจยานิมนุสาภยชัตตชิตาเนตังโขสรนังเขมัง เนตังสารมุตตมังเนตังสารมากัมมะสัพพทุกขาปมุตติ โยจะพะโยจะพุทพุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะสรนังคโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายปัสสติทุกขัง ทุกขสมุปปาทังทุกขสะ จะอติกัมมังอริยันจะกัตถังคิกังทุกขูปะ สะมัคคามินังเอตังโขสารมังเขมังเอตังสารมุตตมังเอตังสารมากัมมะสัมมุทุขาปมุจติ <coughs> หติตังนานวะคะเมยะ นัปปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถะตีตัมมหินันตังอปปนัญจะ อนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งใดที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจโยธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตัง วิทามะนุปรุหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลน ในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอาเชวะจะคิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรในเสียวันใน พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสยาเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตะ มตันทิตังตังเวภัทเทกะระโตติสันโตอาจิคเต มุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล ชราธัมโมมหิชรังอนัตถิโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตถิโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตถิโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิกัมมัฏฐายโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปปะกังวาตัสสะทายโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราเป็นเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวคิตปังเราทั้งหลายควรพิจารณาทุกอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ ทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัพพตังปุญญสัพพทังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัพปติสิทธิยาทานังตทันตุ สัทธายะสีลังรักขตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุขชันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะ เตเชนะละขังพันธามิสัพพโส หันธรรมยังปฏิทานาคทายโยภานามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีตูเปคะเลโทโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโลนเตถะวิหารมันทะเลเถราจะมัชฌะ นวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุปสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสลาสปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชะละ ภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอะทะโวปปาติกา นิยานิกังธัมมะวลังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกรนตุสังขยังฐานตุจิรังสตังธัมโมธัมมะ ทราจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุทิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต หันธรรมยังปฏิทานาคทายโยภนามาเส ปุญญสิทธานิกัจจสะญาณัญญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหนตุ สัตตะสัตตานัน ตาปะมานกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจาปะ ยะทิฏฐาวาอัญเยมัชฌตเวริโนสัตตา ติฏฐันติโลกัสมิง เตภุมมาจตโยนิกา ปันเจกตตุโวคาลาสังสารันตาภวะภเว ยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสะยังเยจิมังนปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนา สัพเพสัตตาสัทธาโหนตุ อาเวราสุขชีวิโน เขมปะทัน จะปะปนตุเทสสาสิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้ มีแห่งส่วนบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้แล้ว คือชนเหล่าใดที่เป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์อื่น ที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอให้สัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดเพราะสัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอให้เทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดจง ถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งความ แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าจง ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนา ในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วขอ โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทรัพย์สิน สร้างขึ้นที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างขึ้นในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและมนต์ และคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ